เดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวอัดชีดแล้วก็ทำสี
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นรุ่น หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ
สี่
รุ่นหนึ่งรุ่นสามนะครับคันนี้ฮะ ปั๊มกลมไอดีโตหัวฉีดเตี้ยนะครับ สภาพเดิมๆนะฮะสำหรับท่านที่ ต้องการดูรถสภาพเดิมๆนะฮะไว้ใช้งานนะครับ คันนี้นะฮะพร้อมใช้ครับผม หลังจากที่ลองขับทดสอบดูแล้วนะฮะเครื่องเครื่องดีเลยครับ เดี๋ยวสักครู่จะติดเครื่องให้ดู นะฮะ คันนี้นะครับผม เอกสารเล่มทะเบียนฮะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ติดรถจะได้ด้านหน้าและเจ็ดจานนะครับเจ็ดจานอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับเจ็ดจาน ซี เอ็ม ที ครับด้านหน้า ซี เอ็ม ที ครับ นี่นะครับ นี่นะครับปั๊มกลมนะครับผม ใช้ดีโตครับนี่ฮะรถเดิมๆจากห้างเลยนะฮะ ติดเครื่องให้ดูนะครับ แต่หน้าเร็วมากนะครับนี่แต่หน้าขึ้นลงเร็วนะครับ โอ้คันนี้เป็นรถที่เครื่องเครื่องใช้ได้ครับเครื่องเกียร์ท้ายดีหมดเลยนะฮะเดิมๆครับผม สำหรับคันนี้นะฮะราคาตั้งไว้ สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ทำสีให้ฟรีนะฮะ ทำสีเช็คสภาพใหม่ให้ฟรีครับผม ราคานี้นะฮะสามแสนเจ็ดหมื่นบาททำสีฟรีนะครับเช็คให้ฟรีส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับถ้าตามสภาพเราก็ขายนะฮะลดราคาไปอีกครับ ตามสภาพลดราคาได้อีกนะฮะ ถ้าทำสีให้นะครับ เช็ค ไฟใหม่ให้ทั้งคันนะฮะ นะครับยางเดิมๆครับยางไม่เปลี่ยนยางสวยอยู่นะฮะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผม ถ้าชอบถ้าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ